นี่ฮะหลายคนบอกว่าจะตกใจอะไรก่อนดีนี่คลิปสั้นๆนะจริงๆแล้วช่วงระยะเวลาไม่ถึงสิบวิอุบัติเหตุสามคันคันแรกผ่านไปแล้วนี่คันที่สองเขาเรียกโดนัทใช่ไหมทรงเนี้ย
อืม อืมเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยหุย
หมุนเป็นลูกข่างเลย และตามมาด้วยคันที่สามพี่ก้อย
โดนเข้าไปอีกเนี่ยหมุนอีก
ติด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 กันเลยครับ ถึงต้องเตือนกันนะฮะว่าช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นครับ
อืม
คันหนึ่งก็เสียหลักอยู่ข้างทางอีกคันหนึ่งกำลังควงเลยฮะกำลังควงเลยฮะฟาดเข้าไปเสาไฟนิดหนึ่งคันที่สามลงไปอยู่ร่องกลางถนนแล้ว
เมื่อกี้เห็นเลยจอดแน่นิ่งเลยนะคะคุณผู้ชมดูภาพกันทันไหมอ่ะ
ใช่ ใช่นี่ฮะ อีกฝากฝั่งหนึ่งสรุปว่าโค้งนี้มีรถเกิดอุบัติเหตุติดติดกันเลยสามคันด้วยกัน ทางโค้งขาลงดอยพระบาทปู่ผาแดงนะครับที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางคลิปนี้ถูกโพสต์ผ่านเพจ Facebook เฮียขับรถครับ ขึ้นข้อความบอกว่าจินตลีลา
อืมเออ
ได้เหรอ เออ
เขาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
โอ้มีคนก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลยนะฮะคนไทยมวลตลกคุณผู้ชมเมนต์แรกบอกว่าต้องตกใจอะไรก่อนดีหนึ่งกระบะขาวเกยเกาะกลาง
ค่ะ ค่ะ อ่า
สองกระบะแดงโดนัทใส่เสาไฟ
อืม
และสามกระบะขาวหัวทิ่มดิน
อืม
เนี่ยมาติดติดกันหมดเลยบางคนก็บอกว่าคันแดงหมุนสวยให้เต็มสิบ
โอ้
ส่วนคันมีกล้องหักสิบเพราะไม่ชน
ค่ะ
ไปอย่างนี้ก็ได้เหรอ คอมเมนต์ที่สามบอกว่าสามเคสในคลิปเดียวคันมีกล้องรอดได้ไง
อื
เอออยากรู้ต่อไปคันมีกล้องแขวนพระอะไรก่อน
ม
เออ
โอ้โห
สามคันสี่คันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เออติดติดกันเลยแล้วมาระวังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามันไม่หนักหนาสาหัสคืออย่างน้อยเราก็เสียเวลาแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะครับเบาได้เบาช่วงเวลาฝนตกนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะและช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
ใช่ครับ ครับ